สวัสดีครับพ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยว คลิปนี้เราจะพากันไปสัมผัสลมหนาวกันบนยอดภูเรือ ที่อุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลยครับ เราเดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติภูเรือ จากด่านเก็บค่าบริการเราต้องขับรถขึ้นไปอีกประมาณ เก้าจุดห้า กิโลเมตร เพื่อไปจอดรถตรงบริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวสอง
เลย โอ้ยลมโกรก อากาศดีมากค่ะ
หนาวไหม
ไม่หนาว อากาศ อากาศที่คุ้นเคยเหมือนตอนที่เคยไปค้าแข้งที่ยุโรป
ขายข้าวขาหมูเหรอ
ขายตีนไก่ <laughs> เดินหาธรรมชาติได้เข้าเลยครับเข้าเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลยแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณที่จุดจอดรถนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะขึ้นยอดภูเรือกัน เราจะต้องขึ้นรถของเจ้าหน้าที่ขึ้นไปนะฮะ ขึ้นไปอีกหนึ่งกิโลเพื่อไปถึงที่บนยอดภูเรือนะครับ ก็มีค่าบริการให้กับเจ้าหน้าที่อีกคนละ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาทนี่คือไม่ใช่ขึ้นอย่างเดียวนะ ขึ้นแล้วลงเนี่ย ยี่สิบ บาทครับผม เราจะขึ้นไปสัมผัส ความหนาวเย็นของยอดภูเรือกันครับ คนละยี่สิบครับ
วันนี้ไปภูเรือค่ะ ตอนนี้อยู่พื้นขึ้นภูภูเรือค่ะ
ขึ้นภูเรือ
อ้าวระวังนะ
ถ่ายแล้วเราเอาหมดเลยนะ
อ่า
ทั้งรูปถ่ายรูปวิดีโอเอาหมด
เอาหมด
ต้องส่งให้เราหมด
การขึ้นยอดภูเรือเพื่อชมวิวและสัมผัสอากาศหนาวเย็นนั้น สามารถขึ้นไปได้ทั้งทางรถยนต์ มีค่าบริการคนละ ยี่สิบ บาท และทางเดินเท้าผ่านเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาโหล่นน้อยยอดภูเรือ ระยะทางประมาณ เจ็ดร้อย เมตร ขาไปเราใช้บริการรถยนต์เจ้าหน้าที่ ส่วนขากลับเราคุยกันว่าอยากจะเดินลงมามากกว่า
เฮียต้องอยู่ตรงนี้ละมั้งกระโดด สองสาม เอาโดด
โดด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 
ครับกระโดดกันเองเลยครับ
หนึ่ง สองสาม ได้ค่ะสำเร็จ
จับทันหรือเปล่า
ได้ไหม
ได้อยู่นะได้อยู่ก็
ยัง
จับทัน
พอได้
ลอยอยู่ไหม
ไหมอ่ะ
อาจจะไม่พร้อมแต่ได้อยู่
เห็นหมวกลอยไหม
ลอย
ได้เห็นด้วย
เอาขาลอยดีกว่าจะหมวกลอย
อันนี้สวยอันนี้โดดเอาขาไป
ขาลอย
โอ้บนยอดภูเรือนะครับสมชื่อกับที่เป็น สุดหนาวในสยามจริงๆนะครับสำหรับอุณหภูมิวันนี้เนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะพอดีก็มีป้ายบอกด้วยแต่เมื่อกี้เห็น มีคนเปลี่ยน <laughs> มีนักท่องเที่ยวมาเปลี่ยนเราก็เลยไม่รู้ว่าอุณหภูมิจริงที่เจ้าที่เขาจะมาแสดงไว้ว่ามันเท่าไหร่แต่ก็หนาวที่นี่ครับนี่มือเย็นหมดเลย ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาด้วย ปราสาทภูโปก ภูโปก ภูคลั่ง
หูข้างอยู่ตรงไหน
ผาโหลดน้อยอยู่ด้าน
ขึ้นมาแล้วเหนื่อยเหรอ
เอาเร็วเร็ว
พี่ขอมุมขอมุมที่ถ่ายรูปหน่อย
ไม่ได้เลย
เอาติดยอดปลายสน
จะมีสวนน่าจะสวย
ชมยอดปลายสน
หนึ่ง สอง สาม
ดวงดาวที่พราวแสง ใช่ล้นแรง แสงอาทิตย์ส่อง รักมีใจภูฟ้าเมื่อจับจอง
เหนื่อยแล้วเอาเอาสามสาม
<laughs> พอแล้วว่า ต้องบอกพอแล้ว
หนึ่งสองสามอ่า ตรงนี้จะเป็นเขาทำให้ดูนะครับเป็นเหมือนนิทรรศการที่อยู่บนพื้นนะฮะก็คือเป็นรอยเท้าสัตว์ต่างๆนะครับก็คือเป็นรอยเท้าของสัตว์ประเภทเลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในประเทศไทยนะฮะว่ามีสัตว์ป่าหรือว่าอันแรกเป็นมนุษย์ นั่นแหละว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประเทศไทยมีชนิดไหนบ้างนะครับ ดูได้เป็นความรู้ที่ทางภูเรือมอบให้ที่บริเวณยอดภูเรือครับ ต้นเล็ก ต้น นี่ดิฉันเป็นลิงกังวะ รอยเท้าใช่เลยนี่ เป็นลิงกังแน่เลยอ่ะ เราก็ได้ทำการสละสิทธิ์รถ ที่เราจ่ายไป ยี่สิบ บาทที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขากลับ
เดี๋ยวมีหมูป่าหรือเปล่าหมูลังตัง
เราจะลงไปที่ลานจอดรถระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยจากตรงนี้เดินไปประมาณ เจ็ดร้อย เมตร ก็จะไปที่จุดชมวิวผาโหล่นน้อยนะครับ อะไรอ่านมันผาโหหล่น ผาโหล่น ผาโหล่นน้อยนะครับ เจ็ดร้อย เมตรจากตรงนี้ แล้วก็ หนึ่งกิโลเมตรถึงลานจอดรถครับ
ดวงดาวเจ๊แล้ว
ร้องเพลงอะไรกันนะเปิดเกิดไม่ทัน
เอาเพลงอะไร
ร้องเพลงอะไรกันนะ
เขาแซวเล่น <laughs>
ผมผมเกิดไม่ทันเนาะ
เอารถมาแล้ว เอารถมาแล้ววิ่งใหญ่เลย ใครอ่ะ ไม่พอหรอกเนี่ยเขาวิ่งไปก็หมดแล้วไป
ไม่พอหรอกเลย
ตังตังมาข้างหน้าแล้ว คุณลิงกำลังตังไปข้างหน้าก่อนนะคะ นะคะ อ่าเหมือนเลยเหมือนเลย
ไม่เอาเดี๋ยวเกิดวิ่งออกมาแล้วผมเข้าฝูง
เดี๋ยวเขาลักพาตัวเลยแย่เลย
อืมต้นไม้เหรอ
มันไม่ใช่ม่วงมัน
เป็นเหมือนแบบพวกเห็ดอะไรเงี้ย
อะไรสักอย่างแต่มันมีฝอยน้ำมันสวย น้ำ
ไหนขอดูหน่อย
มันจะขยายมาแล้วมันจะเห็นหยดน้ำอ่ะ
เออ
แต่ถ้ามีกล้องมาโครสวยๆนะ
อ่าหลบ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 ไปตรงนี้
ไม่สาใครสามารถถ่ายได้เราไม่มีกล้องมาโคร เดี๋ยวดูดิมีชมพูเขียวมันน่ารักอ่ะ อืมเนาะยังกับยังกับภาพวาดสีน้ำเนี่ย ดูเฟิร์นเฟิร์นนี่ยังสวยเลยทั้งกอเลย
เออ เอ็มอา วิดูเดนอน
มาทุกครั้งก็อากาศแบบนี้เหรอ
เพิ่งเคยมาครั้งแรก
อ๋อภูเรือเพิ่งเคยมาเนี่ยเหรออ๋อพี่ไว้โชคดีอีกแล้วเหรอ ไม่
ตอนแรกมันไม่ได้อยู่ในโปรแกรมไง แต่พอดีเอ๊ะเรามาพักภูเรือ เราก็เลยคิดว่า เออ ก็น่ามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูเรือนะ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาโหล่นน้อยยอดภูเรือ ระยะทาง เจ็ดร้อย เมตร เส้นทางเดินไม่ได้ยากครับ ไม่มีทางลาดชัน ผู้สูงอายุที่มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงก็สามารถเดินได้ มีดอกไม้ป่าหลายชนิดขึ้นอยู่ตามเส้นทาง ซึ่งจะบานในช่วงฤดูฝน และยังมีจุดชมวิวผาโหล่นน้อย เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สวยงามมากครับ สวยงามมากคุ้มค่ากับการเดินครับ ภูเรือคุณค่าที่คุณคู่ควร สายหมอกเข้ามาปิดยอดภูเรือไปซะแล้วครับ ยิ่งตอนช่วงนี้หน้าฝนด้วย โอ้โห หมอกเยอะมากครับ อากาศของป่าก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยฝน แล้วก็ต้นไม้เขียวนะครับ แล้วก็ตอนนี้แต่ตอนนี้ยังเป็นต้นฤดูอยู่ เมื่อกี้เดินมาก็ยังรู้สึกว่าดอกไม้ยังไม่เยอะเท่าที่ควร ก็ยังอยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตนะฮะ ก็ ก็จริงๆถ้าจะดูดอกไม้ป่าเนี่ย น่าจะเป็นสักช่วงประมาณเดือนสิงหาคมไปแล้ว ตอนนั้นอ่ะจะบานสะพรั่งกันเต็มป่าเลย มีหลายพันมากดอกไม้ป่านี่สวยๆมากเลยนะครับ ก็ภูเรือนี่ก็เที่ยวได้ทั้งปี ถ้าใครผ่านมาด้านนี้นะครับ อย่าลืมนะครับภูเรือครับ เดี๋ยวให้เขาไปส่งมาละเราขอคืนเจ็ดบาท <laughs> ลงไปนี่ก็ถึงแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตรงนี้ก็ทางที่รถตู้มาแล้วก็เลี้ยวเข้าลานจอด จบทริปอุทยานแห่งชาติภูเรือ กับลมหนาวและสายหมอกที่สวยงามมาก ถ้ามีโอกาสเราจะกลับมาเก็บบรรยากาศในช่วงหน้าหนาวกันอีกครั้ง ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าในช่วงหน้าหนาวบนยอดภูเรือ อุณหภูมิอาจจะลดลงเหลือศูนย์องศา และยังมีทุ่งดอกไม้บานสะพรั่งสวยงามครับ วันนี้พ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยวขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย